สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะในชุดรอบเช้าของเรานะครับก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วนะสำหรับช็อตเด็ดในชุดเช้านี้ของเรานะครับก็ต้องใช้คำว่านะครับเป็นหน้าพระที่สวยเลยนะเป็นหน้าพระชุดใหม่นะครับในชุดใหม่นี้นะครับต้องใช้คำว่าราคาเริ่มต้น300 บาทนะครับเอาใจคนตื่นเช้าสักหน่อยนะครับสำหรับชุดเช้านี้นะลองเข้ามารับชมดูพี่นะครับสนุกดูเด็ดเผ็ดมันอีกเช่นเคยนะครับ เก็บเงินปลายทางเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้น ทางนี้ก็ไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมเนี่ยรายการแรกเป็นเหรียญครับพี่เหรียญรูปทรงหยดน้ำ เพิ่งได้มาในรอบเช้านะ พระไพโรจน์วุฒิอันนี้เป็นหลวงพ่อน่าจะเป็น หลวงพ่อลุ่งครับพี่น้ำหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปะ นี่ปี2500พี่เนื้อสวยมากพ่อลุ่ง สาอาปะกงปะก้าเดิมๆเลยได้มาช่วงเช้าเนี่ย เอา500 บาทนะครับพ่อลุ่ง500นะครับแล้วก็องค์นี้ซุ้มกอสวยมากพี่ดูเม็ดซุ้มกอเม็ดนี้เนี่ยแนวขนมเปี๊ยะนี่เคยเจอไหมเม็ดแบบนี้ปีกกว้างๆอ่ะนะครับผมก็เพิ่งเคยได้นะ เนี่ยปีกกว้างๆพี่นะครับซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับผมบอกแล้วชุดเช้าผมจัดเช้าเลยนะครับได้มารอบเช้าทางเราให้เช้าเลยพี่นะครับไม่มีดึง300 บาทนะครับบอกแล้วไม่มีดึงครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะจกบาทวัดเชิงท่า แล้วอันนี้เป็นกลุ่วัดเชิงท่านะครับนนทบุรีพี่นะครับเป็นพิมพ์จกบาท นะครับเป็นพิมพ์จกบาทกุวัดเชิงท่านะครับองค์นี้เป็นของนนทบุรีนะครับเป็นพิมพ์นาคปกจกบาทครับพี่ วัดเชิงท่านะครับเอา500 บาทนะครับวัดเชิงท่านะครับผมบอกแล้วทางเราจัดเช้าเลยนะครับไม่มีดึงไม่มียึกยักนะครับจัดให้แล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นปกลพบุรีครับพี่ นะครับนี่ครับพี่นะปกลพบุรีนะ โหลพบุรีโคตรดูง่ายเลยพี่เช้านี้เนี่ยจัดให้เนี่ยดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเช้านี้ดูง่ายนะครับเอาไป500 บาทนะครับลพบุรีนะครับศักดิ์ศรีลพบุรีครับพี่นะครับทางเราไม่เคยขาดอยู่แล้วนะครับองค์นี้เป็นแม่นางกวัก นะครับจะเป็นเนื้อผงคล้ายๆเนื้อผงคุกลักนะ เนี่ยเห็นไหมนะครับได้มาเช้าให้เช้าเลยเอา300แม่นางกวักนะครับจะเป็นปู่บุญหรือเปล่านี่เป็นพ่อกวยนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นเหรียญนะครับไปได้เหรียญมาอีกหนึ่งชุดนะครับซึ่งชุดเหรียญในชุดนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อสมควรครับพี่นะครับหลวงพ่อสมควร อุ้ยพระสวยมากมีจานด้วยนะเนี่ยดูจานเนี่ยดูขอบข้างเนี่ยมีจานด้วยพี่ เหรียญแท้ๆแหละดูไม่ง่ายนี่แหละนะครับแต่ไม่รู้ว่านิยมหรือไม่นิยมนะ นะครับปี19นะครับพระสวยมากเหรียญเนี้ยนะครับเหรียญแท้ดูง่ายอ่ะนะครับเหรียญแท้ดูง่ายพี่300นะครับแบ่งไป300 บาทนะครับ300แล้วก็ผมไม่ได้พระสมเด็จเข้ามา1ชุดนะครับอันนี้เก่ามากพี่นะครับหลังปรีๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนตามราคาแล้วกันนะครับเอาเหมือนเดิมครับพี่นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนตามราคาแล้วกันนะครับพี่ๆได้โอ้โหนี่เนื้อเน่าพี่เห็นไหมร่องรอยมวลสารหลุดร่อนนะครับร่องรอยมวลสารหลุดร่อนนะพี่นะด้านหลังธรรมชาติเขาจะมีรอยปีรอยแย้ของเขาอยู่แล้วนะเป็นร่องรอยธรรมชาติ เห็นไหมรอยปีรอยแยะนะครับเป็นการแยะของมวลสารนะครับการเซตตัวของพระองค์นี้310นะครับ310 บาทนะเดี๋ยวเขียนให้ดูเลยนะพี่ๆจะได้ไม่ผิดองค์นะครับจะได้เลือกไม่ผิดองค์นะครับเดี๋ยวใส่แล้วเขียนให้เลยนะพี่นะครับ310นะครับนี่นะพี่นะ310บอกผมแล้วกันพี่องค์นี้แน่นอนนะครับไม่มีองค์อื่นนะครับองค์นี้แน่นอนนะครับไปต่อองค์นี้จะเป็นวัดพับครับพี่นะครับพิมพ์สมาธิโอ้โหพี่ดูเนื้อเดี๋ยวเป็นไงตุ๊บตับเลยดินะวัดพลับนะเนี่ยพี่ดูโซนเนื้อได้นะครับโซนเนื้อวัดพลับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะดูเนื้อเดี๋ยว เนื้อวัดพลับนี่ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะ เอา300 บาทนะวัดพลับ300นะครับโอ้โหองค์นี้ครับพี่นะหลวงปู่ภูครับพี่ นะครับอันนี้สวยมากสวยมากครับพี่นะครับเนื้อหาเข้มข้นนี่ดูเนื้อเนี่ยเป็นไงดูช่วงอกช่วงเนื้อช่วงพิมพ์ช่วงทรงนี่นะครับธรรมชาตินะครับธรรมชาติครับพี่นะครับหลวงปู่ภูครับพี่นะครับสมเด็จหลวงปู่วัดอิน สวยคลิปเลย หลวงปู่ภูวัดอินนะครับเนื้อมวลหะโอ้มวลสารเป็นก้อนๆเลยนะนะครับเอา500 บาทนะครับหลวงปู่ภูวัดอินนะครับเอาไป500 บาทนะครับมเหสวนนะครับโอ้โหธรรมดานี่แหละพี่ชินเงินแบบเนี้ยนะครับธรรมดาที่ไหนนะพี่นะครับเนื้อชินเงินแบบนี้พี่นะมเหสวนหาที่ไหนได้ละพี่หลักร้อยเนื้อแบบนี้นะครับไม่มีแล้วนะจัดให้ในช่วงเช้านะครับทางช็อตเด็ดพระเครื่องของเราพี่นะจัดให้ในช่วงเช้านะครับมาเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับ500 บาทนะครับมเหสวน นะครับมเหสวน500ครับพี่นะครับองค์ต่อไปองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่พิมพ์เกศบัวตูมนะครับวัดระฆังนะนี่ดูพิมพ์เนี่ยดูเกศได้เลยนะครับไม่ผิดพิมพ์แน่นอนเกศบัวตูม โอ้โหเนื้อแบบดูดิ นะครับเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อที่น่าเก็บเนี่ยดูรอยเซ็ตตัวเนี่ยรอยปูไต่รอยหนอนด้นเนี่ย พระบ้านๆที่นั่นในชุดรอบเช้าๆของเราองค์นี้เอา320 320 บาทนะครับ320เดี๋ยวผมใส่ซองแล้วเขียนราคาให้ดูเลยนะครับใส่ซองเขียนราคาให้ดูเลยพี่320นะครับนี่ครับพี่แล้วองค์นี้นะจัดมานะครับเขียนไว้รอเลยนะครับโอ้เพราะท่านคล้ายวัดย่านปรางครับพี่นะครับอันนี้ออกวัดย่านปรางนะพิมพ์ตาโปนนะครับพิมพ์ตาโปนเนี่ยพี่วัดย่านปราง เอาดิพี่ดูดิเห็นไหมนะดิพี่ดูดิ นะวัดย่านปรางนะครับ พ่อท่านคล้ายเอา500 บาทนะครับนี่ดูง่ายดีนะครับดูง่ายแล้วได้เดิมครับพี่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเชียงแสนนะปก พิมพ์ซุ้มอะไรนะซุ้มร่มโพครับเชียงแสนมีทองเดิมด้วยนะนี่ให้ดูข้ามนี่มีทองเดิมด้วยพี่ทองกรุเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ดูทองดิ เชียงแสนครับพี่ เชียงแสนนะพี่นะ ทองเดิมๆแบบปลาอยู่เลยพี่เรียมจับขอบนะพี่นะเนื้อชินเนี่ยดูทองเนี่ยอ่ะถ้ามีไม่เชื่อพี่ลองดูเนี่ย ทองเดิมๆจริงนะครับอันนี้พามได้ในบ้านเนี่ยพี่นะในช่วงเช้าเลยเพิ่งได้ไปเลยเนี่ยเอาไป500พี่นะครับเชียงแสนนะครับไม่ได้เจอแล้วนะพระเนื้อแบบนี้จริงๆอ่ะไม่ค่อยได้พบเจอส่วนมากเขาเก็บหมดนะครับผมก็จัดให้นะครับผมไม่เคยขาดพวกพี่นะครับจัดให้ตลอด แล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อปานนะครับขี่ไก่นะครับหาง3เส้นไหมหรือหางเท่าไหร่เนี่ย นะครับแต่เนื้อไหมดินกรองถ้าพ่อปานดินกรองนี่โอกาสที่จะสูงแล้วนะครับโอกาสแท้สูงแล้วพี่ดินกรองนะครับพ่อปานนะดูมวลสารที่อุดนะครับมวลสารอุดอยู่ครบนะครับอุดอยู่ครบไหมดินกรองรอยปาดด้านหลังงามๆพระสวยนะ500 บาทนะครับ500 บาทแล้วปูสุกปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะครับองค์นี้เป็นโซนเนื้อเหลืองหล่อโบราณนะครับพระอาจจะอยู่ในโซนหนาหน่อยนะครับไม่เป็นไรพระเนื้อแบบนี้เนื้อสวยเนื้อถึงยุคครับพี่นะพระเนื้อแบบนี้ที่เรียกว่าพระสวยพระเนื้อถึงยุคนะ300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นพระปิตาครับพี่นะครับหลวงพ่อโตวัดเนินนะครับพิมพ์พ่อโตวัดเนินเลยเนี่ยนะแต่อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับด้านหลังจะเป็นตัวยันในการกดลงไปพี่นะครับคาบไขเดิมๆเลยนะเขาเรียกว่าไขธรรมชาติ300 บาทนะครับคล้ายๆพ่อโตวัดเนินเลยพี่นะแต่ด้านหลังเป็นยันนะครับอันนี้ก็น่าค้นหานะครับก็น่าค้นหานะครับไปกันต่อครับพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปองค์ต่อไปเป็นพระท่ากระดานน้อยครับพี่นะครับนี่คือท่ากระดานน้อยนะพี่นะนะครับกาญจนบุรีอันนี้ดูง่ายพี่สีแดงแบบเดิมๆเลยนะครับขายหลักร้อยนะครับพี่ๆจ๋าขายหลักร้อยนะครับไม่ได้หลักพันนะดูดีดูง่ายพี่เห็นไหมสบายตาใครไวใครได้นะ900 บาทนะครับนี่คือท่ากระดานน้อยนะพี่นะนะครับ900 บาทนะครับนี่พระท่ากระดานต้องแบบนี้นะครับพระท่ากระดานต้องแบบนี้นะครับแล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อจาดครับพี่นะครับเหรียญกลมหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับพี่นะครับพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับโอ้โหดอกบัวคมกริบเลยพี่ดูมิติเนี่ยนะครับพี่ดูมิติดอกบัวดินะครับกริบเลยเนี่ยนะครับเป็นแท่ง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 เลยไหมเอา300 บาทนะครับพ่อจาดบางกระเบา300 บาทนะครับ พระเนื้อชินนะครับองค์นี้ที่เขาเรียกว่าชินสีนะพิษณุโลกครับพี่นะครับชินสีพิษณุโลก เป็นพระที่ทำความเข้าใจง่ายพี่นะครับไม่ได้แบบว่าเขาเรียกลึกลับซับซ้อนเท่าไหร่นะครับเป็นพระที่เข้าใจง่ายนะครับส่องไปรู้เลยส่องไปรู้เลยจ้ะพี่จ๋านะครับเอา500 บาทชินสีพิษณุโลกไม่ผิดวัดแน่นอน 100% นะครับ พิมพ์ปั้นนะครับนี่ครับพี่นะครับนี่คือพระปิตาพิมพ์ปั้นนะครับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะ ไม่ได้ขายพี่หลักร้อยขายหลักพันตลอดนะครับแต่วันนี้จัดโปรโมชั่นให้พี่ๆสมาชิกนะครับของเราในชุดรอบเช้านะครับดูพิมพ์ปั้นเนี่ยรักทองเดิมนะครับรักทองเดิมๆนี่เป็นไงพี่นะพิมพ์ปั้นวัดปากทะเล พิมพ์นี้ไม่ควรพลาดนะนะครับพี่ๆจ๋าพิมพ์นี้พี่ไม่ควรพลาดนะวัดปากทะเลพี่นานๆเราจะเจอแบบชัดเจนแบบนี้นะ ส่วนมากจะเป็นรักใหม่องค์นี้รักเก่าครับพี่นะครับรักเก่าที่บ้านเกิดเลยล่ะองค์นี้นะครับเก่าจริงนะครับเก่าจริงครับพี่นะครับเอา900 บาทนะครับโหรักเก่าปึ๊กเลย นะครับรักเก่าปึ๊กเลยพี่นะครับโอ้โหนี่เลยพี่นะครับนี่จะเป็นรูปหล่อนับพิมพ์หลวงพ่อเงินนะครับจะเป็นของหลวงพ่อจวนครับพี่ นะครับหลวงพ่อจวนอ่างทองครับพี่นะครับรูปหล่อนะ หลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อจวนนะครับพ่อจวนวัดหนองสุ่มไหมถ้าจำไม่ผิดนะ นี่พระแท้นะครับ พ่อจวนพี่เอา900พ่อจวนนะพ่อจวน900อันนี้เป็นเขาเรียกว่านะปู่ เขาเรียกนะปู่เลยนะ อันนี้น่าจะเป็นทางปู่บุญนะครับใช่ไหมเนี่ยนะครับน่าจะเป็นทางหลวงปู่บุญนะพี่นัทนะครับอันนี้ดูง่ายดีพี่ นะครับอันนี้ดูง่ายนะเนี่ยดูดิหลังยันโต๊ะกังใช่ไหมนะครับเป็นเนื้อผงยางครับพี่นะครับหลังยันโต๊ะกังนะครับผมว่าน่าจะเป็นของหลวงปู่บุญนะเพราะว่าโต๊ะกังไม่มีที่อื่นที่ใดพี่นะครับเนื้อผงยาด้วย พี่ลองดูเนื้อดินะครับเนื้อผงยาด้วยนะครับหลังยันโต๊ะกัง เอา300นะครับยันโต๊ะกังนะโต๊ะกลาง300วัดเกตนี่สินะครับดูคาบเดี๋ยว นะครับวัดเกตนี่พี่ดูคาบเดี๋ยวนะครับดูง่ายๆเลยพี่ได้เดิมเลย นะครับพี่ดูง่ายเลยพี่ได้เดิมเลยพี่นะครับพี่ดูเนื้อดิเป็นไงวัดเกตนะครับองค์นี้วัดเกต7ชั้นนะครับ พี่วัดเกต7ชั้นนะครับเนื้อแบบนี้พี่เนื้อปฏิเสธไม่ออก นะวัดเกตนะเนื้อปฏิเสธไม่ออกพี่7ชั้นนิยมด้วย เอา500นี่วัดเกตเป็นไงพร้อมแขวนพร้อมใช้ราคาเบาหวิวนะครับ500 บาทนะครับ หลวงพ่อโอภาสีครับพี่นะครับเป็นเหรียญอาร์มนะครับด้านหลังนี่ดูดิ2497นะครับเส้นขนแมวนี่พรึบเลยนะครับเส้นขนแมวนะพรึบเลยพี่นะครับ2497หลวงพ่อโอภาสีกิฟเลย เอา500พี่พ่อโอภาสีนะครับพ่อโอภาสี500 บาทนะครับเราก็องค์นี้เป็นของอันนี้จะเป็นของรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว โอ้กิ่งแก้วเอา300พอนะครับพี่ๆดูสาเด้สาแดงขึ้นเลยนะครับ สาแดงขึ้นเลยพี่300 บาทพอนะครับแบ่งปันกันนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังพี่ด้านหลังเขาเขียนว่าเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืด300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นะเป็นทรงพลใหญ่นะครับอันนี้บ้านกลางทรงพลใหญ่นะครับเนื้อสวยมากนะสำหรับบ้านกลางนะบ้านกลางทรงพลใหญ่ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะนะครับพี่ๆสวยกว่านี้นะผมบอกคำเดียวเลยว่าไม่มีแล้วนะนี่บ้านกลางทรงพลใหญ่นะครับขออนุญาตนำครีมนะพี่นะแกะให้พี่ๆได้รับชม นะครับเดี๋ยวนำครีมมาแกะพี่ๆได้รับชมนะครับบ้านกลางนะครับองค์นี้นะบ้านกลางพิมพ์ใหญ่ อู้สวยจริงนะครับสวยจริงครับพี่บ้านกลางนะ นะครับไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับไม่ได้เจอบ่อยๆนะพี่นะนะครับนี่แกะให้ดูเลยสำหรับบ้านกลางเนี่ย นะครับบ้านกลางเอา300 บาทนะครับผมแบ่งให้นะรอบเช้าของเรานะนะครับบ้านกลาง โหเนื้อแบบนี้พี่นะนะครับแบ่งปันเลยพี่ นะครับเนื้อแบบนี้พี่นะครับ300 บาท นะครับ300 บาทราคาเบาๆของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นองค์นี้เลยพี่นะครับพระเนื้อชินองค์นี้จะสไตล์เขาเรียกว่าสไตล์เป็นพระเนื้อชินคล้ายเดี่ยวดำเดี่ยวแดงพี่เป็นรูปทรงของเนื้อชินนะแต่เป็นพระเดี่ยว แกะออกจากกรอบนะครับแกะออกจากกรอบพี่พระแท้นะครับไม่ใช่ของเล่นนะพี่นะครับจัดให้ในยามเช้าเนี่ย พระดีๆพระเดิมๆทั้งนั้นเลยพี่ราคาย่อมเยา 300 บาทนะครับองค์นี้สะดุ้งกลับกับพี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เนี่ยสะดุ้งกลับดูรอยย่นเนี่ยมาดูการเซ็ตตัวรอยจานบางๆคลาสสิกมาก300 บาทนะครับองค์นี้จะเป็นของเฉลิมเกียรตินี่ครับเฉลิมพระเกียรตินะครับโอ้โหเป็นสมเด็จเฉลิมพระเกียรติซึ่งพระแท้ดูง่ายเลยพี่ดูตัดดิตัดยังไม่เท่ากันเลยมั้ยแล้วเนื้อพระนี่จะออกขาวๆคล้ายๆหลวงปู่ภูวัดอินทร์นะครับเนื้อพระและโซนพระจะออกทางโซนขาวๆนะครับไม่ใช่ใสๆนะขาวๆพี่ นะครับนี่มันต้องขาวแบบนี้นะครับนี่คือโซนของหลวงปู่ภูวัดอินทร์พี่เป็นเนื้อผงจริงๆดูด้านหลังเดีย เฉลิมพระเกียรติเอา500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับหลวงพ่อมุ้ย นะครับพ่อมุ้ยดอนไร่ นะครับหลวงพ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรี พ่อมุ้ยเอา300หุ่นเดิมด้วย300 บาทนะครับพ่อมุ้ย300แล้วก็องค์นี้ ก็พระสวยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นคล้ายๆพิมพ์สมาธิอะพี่นะเนื้อชินเงินน่ะ เนี่ย คล้ายๆกับยอดขุนพลน่ะเป็นพิมพ์เล็กอะพิมพ์เล็กยอดขุนพลพี่300 บาทนะครับพิมพ์เล็กนะพระสวยด้วยพระได้มาในรอบเช้าพี่นะครับแล้วก็เหรียญนี้ โอ้โหเหรียญปู่ทิมพี่นะครับนี่ดูเหรียญปู่ทิมเหรียญนี้เนี่ย ผมไม่มั่นใจเขาเรียกว่าบล็อกอะไรนะแต่พระแบบนี้พระเดิมแน่นอนพี่ นะครับอันนี้เป็นหูในตัวนะครับผมไม่มั่นใจว่าแนวบล็อกที่มีเม็ดผดแบบเนี้ยเขาเล่นเป็นบล็อกอะไรนะด้านหลังจะเป็นผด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 พี่เห็นไหมพื้นผิวเห็นไหม พระแบบเนี้ยพี่ผมยังไม่เห็นถอดนะถอดส่วนมากก็จะเป็นห่วงเชื่อมด้านบนเป็นห่วงเชื่อมนี่ห่วงในตัวแล้วบล็อกเป็นแบบเนี้ยพี่ดูหน้าดิหน้ายังหวานเลย เอา500นะครับอันนี้เป็นบล็อกหน้าหวานไหมครับหน้าท่านยังหวานเลยนะเอาไป500 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่ สามชายขี้ตา นะครับหล่อโบราณแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับนี่ครับพี่นะพิมพ์ขี้ตาสามชายนะ เนี่ยพี่ดูแสได้โอ้โหกระแสโลหะเป็นไง เอา300 บาทนะพิมพ์ขี้ตา นะครับขี้ตาไป300ขี้ตา300ครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำ นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำ แต่ปีกท่านจะกว้างๆหน่อยปั๊มซ้ำนะ ปั๊มซ้ำเอา อันนี้พระเดิมนะพระผิวหิ้งนะเอา900อันนี้เดิมแน่นอนพี่นะครับใครได้ปั๊มซ้ำพิมพ์ปีกกว้างองค์นี้ไปนะปีกเขาจะกว้างๆหน่อยนะครับเนี่ยพระปกติจะกระชับอันนี้ปีกจะกว้างๆหน่อยนะครับดูง่ายพี่เอา900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็พระท่ากระดานเนี่ยพี่อันนี้เป็นท่ากระดานเลยนะครับ ท่ากระดานกาญจนบุรีพี่นะครับพิมพ์พระสวยครับพี่ไม่ใช่พระทั่วไปนะครับซึ่งเราได้มาในรอบเช้านะครับซึ่งเราได้มาในรอบเช้านะพี่ดูเด็ กะจะไปจัดรอบบ่ายเลยนะ คือพิมพ์เนี้ยทรงเนี้ยเราไม่ค่อยได้พบเจอพี่แล้วเป็นพระที่ดูง่ายนะครับไม่ใช่เกิดตลาดนะครับมันคนละแบบกันนะพี่นะนะครับแล้วดูสนิมแดงเนี่ยแดงขึ้นมาเป็นละอองเนี่ย เห็นไหมเนี่ยแดงขึ้นมาเป็นเม็ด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 ครับพี่นะครับองค์นี้อาจจะเป็นกุล่าง เนี่ย900 บาทนะท่ากระดานอุปคุตนะครับอุปคุตนี่เนื้อสวยมากครับพี่นะลงรักปิดทองนะอุปคุตนะเนี่ยเป็นพระกิ่งตั๊กแตนพี่เห็นไหมเขาลงรักแล้วปิดทองไว้ทรงตั๊กแตนเลยพระกิ่งตั๊กแตนนะพี่ กิ่งตั๊กแตนเอา500อันนี้ดูง่ายลงรักปิดทองเลยพี่นะครับพระแขวนพระใช้ก็เลยล่ะดูการเลี่ยมเดี๋ยวพระแขวนพระใช้ก็เลยเอา500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็สมเด็จวัดระฆังครับพี่อันนี้มีฐานพระทิพย์ด้วยนะเห็นไหมมีเส้นฐานบางๆพี่บางองค์กดติดบางองค์กดไม่ติดนะครับอันนี้ค่าแป้งเดิมเห็นไหมดูเนื้อเดี๋ยนี่คือเนื้อวัดระฆังนะครับ อุ้ยทางเราไม่เคยเร่งราคาหรอกพี่นะครับถึงเนื้อถึงพิมพ์จะสวยปานใดนะครับก็ราคาเดิม องค์นี้เอาไป350นะครับ350 บาทเนี่ยดูอกกระบอกเห็นไหม นะอกกระบอกครับพี่นะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังดูเนื้อด้านหลังไหมดูการเซ็ตตัวเดี๋ยนะครับกระดานบางๆพี่นะรวมให้ความเก่าและความคลาสสิก350 บาทราคานี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วล่ะนะผมบอกก่อนใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับตามสไตล์เรานะพี่นะไม่มีดึงนะครับปิดเลยได้เลยปิดก่อนได้ก่อนนะครับ350เนี่ยเขียนราคาไว้เลยเนี่ยนะครับ350 บาทนะครับ แล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์ชะลูดเดี๋ยวขออนุญาตแกะ นะครับถ้าไม่แกะเนี่ยพี่ๆก็จะไม่เห็นนะครับถ้าไม่แกะนะพี่นะพี่ๆก็จะไม่เห็นนะครับนี่สำหรับองค์นี้นะนี่ดูพิมพ์ชะลูดเนี่ย หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่97พิมพ์ชะลูด ถ้าไม่แกะพี่ไม่เห็นแน่แล้วเนื้อพระนี่แบบตอบโจทย์อะนะครับเนื้อพระดูเดี๋ยวรูเสียบเนื้อว่านที่ความแห้งความเก่า เอา500 บาทนะครับแล้วก็อันนี้ผมได้คากล่องมาเลยนะนี่กล่องเขาเขียนไว้ว่า มหาเวทเขาอ้อนะครับท่านอาจารย์พ่อท่านคล้อยอะโนโมในพิดาวัดภูเขาทองพัทลุง อันนี้กล่องเดิมเขาเลยพี่ เนี่ยครับอันนี้กล่องเดิมก็เลยพี่เนี่ยครับเขาจะมีเป็นมีดนะ เนี่ยเป็นพระขันเป็นพระอะไรเนี่ยพี่ดูดิ กล่องเดิมเลยพี่นะครับใส่มาแบบกล่องเดิมๆเลยอันนี้เป็นมหาเวทเขาอ้อนะผมเอา300 บาทนะพี่ไปได้มาในรอบเช้านะเนี่ยซองเขาเนี่ยกล่องเขายังอยู่นะ เนี่ยซองเขากล่องเขาเนี่ย นี่ครับเนี่ยดูเดมีรอยเขียนไว้ด้วยนะเนี่ย นะครับไปได้มาในรอบเช้าเลยพี่นะครับกล่องเขาน่าจะเก็บไว้อย่างดีเลยอันนี้นะนะครับผมก็เลยเอาจัดให้นะครับใส่กล่องไว้เนี่ยนี่ที่คือใส่กล่องเขาแบบนี้เลยเนี่ย300 บาทนะครับแบ่งให้พี่ในรอบเช้านะครับแล้วก็องค์นี้ปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับหลวงปู่สุขกับพี่เป็นพิมพ์รัศมีฐานตารางนะครับน่าจะเป็นของหัวหาดเป็นพระที่ดูง่าย นะเป็นพระที่ดูง่าย900 บาทนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่ารัศมีพิมพ์แบบนี้ผมยังไม่เคยเจอถอดนะพิมพ์แบบเนี้ย ฐานตารางฐานเม็ดแบบเนี้ยนะครับเราพิมพ์แบบเนี้ยนะประหลอดแห้งๆนะ900 บาทนะครับหลวงพ่อเงินกับพี่พิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายสาแดงขึ้นนะครับเป็นพระพิมพ์ที่ดูง่ายในไม่นะอาจจะเขาเรียกอะไรอาจจะแบบว่าเป็นการหล่อโบราณซึ่งไม่ค่อยสวยนะครับแต่เราเน้นดูง่าย นะครับพระไม่ค่อยสวยแต่ผมเน้นดูง่ายนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชาย รอยหยอดด้านล่างโคตรเดิมเลยพี่เห็นไหมหยอดแบบแล้วมีจุดหลอมเหลวนะครับหยอดเสร็จมีจุดหลอมเหลวของโลหะนะครับซึ่งมองแล้วมีความเป็นธรรมชาติและความชัดเจนนะครับตะเข็บเดิม ซึ่งไม่สามารถถอดจากซิลิโคนได้นะครับนี่คือการหล่อโบราณจริงๆสำหรับองค์นี้พี่นะครับ3ชายครับพี่900 บาทนะครับ เช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ถ้าสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ